สวัสดีค่ะมาพบกับครัวหรรษานะคะวันนี้นะคะเราก็จะมาทำแจ่วปลาร้ากันค่ะไว้ทานกับปลานึ่งหมูทอดเนื้อทอดเนื้อย่างได้หมดค่ะ เริ่มจากนะคะเราก็จะ ใส่หอมแดงนะคะแล้วก็กระเทียมค่ะลงไป แล้วก็จะมีพริก แดงจินดาสดนะคะ แล้วก็เปิดเตาค่ะ เปิดไฟแรงก่อนนะคะรอกระทะร้อนค่ะเราจะนำเขามาคั่วนะคะ เคล็ดลับที่จะทำให้สุกเร็วนะคะก็คือเราจะใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ เราก็จะ คนไปเรื่อยๆนะคะ พอเดือดแล้วนะคะก็เบาเตามาเป็นไฟกลางค่ะ พอน้ำเขาระเหยไปใกล้จะหมดแล้วนะคะเราก็จะนำมะเขือเทศสีดานะคะมาใส่ลงไปค่ะ ตอนนี้น้ำเขาก็งวดลงไปแล้วนะคะหมดแล้วค่ะแต่ว่า เราก็จะ คั่ว ต่อไปนะคะให้เขาแห้งสนิทเลยค่ะ แล้วก็ให้พวกพริกกระเทียมหอมแดงนะคะมีความติดเกรียมๆมาค่ะ นิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราตักพวก พริกนะคะกระเทียมแล้วก็หอมแดงขึ้นก่อนค่ะ เพราะว่ามะเขือเทศ เขายังไม่ได้ที่นะคะ จากนั้นนะคะเราก็ตักมะเขือเทศขึ้นเลยค่ะ พอมะเขือเทศเขามีความ เหี่ยวๆนะคะเราก็ ตักเขาขึ้นได้เลยค่ะ แยกเอาไว้นะคะมะเขือเทศกับ พริกกระเทียมแล้วก็หอมแดงค่ะ เรามาเริ่มตำแจ่วปลาร้ากันเลยนะคะ เริ่มจากตำพริกกระเทียมแล้วก็หอมแดงที่เรานำไปคั่วมาค่ะ สูตรนี้จะเป็นสูตรที่ เผ็ดอยู่นะคะเผ็ดค่อนข้างที่จะเผ็ดมากเลยค่ะ ถ้าใคร ไม่ทานเผ็ดมากนะคะก็ลดพริกแดงจินดาลงได้ค่ะ พอตำจนเขา ละเอียดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ มะเขือเทศนะคะ ที่เราเอาไปคั่วหรือว่าย่างเมื่อกี้ค่ะ ใส่ลงไปค่ะ พอคลุกให้ทุกอย่างเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะมาปรุงรสค่ะ น้ำมะขามเปียกค่ะ น้ำมะขามเปียกนี่คือเอาแบบเข้มข้นเลยนะคะ เกลือค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ จากนั้นก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ แค่นี้นะคะ แจ่วปลาร้าของเรานะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาชิมรสนะคะ แล้วก็ปรุงตามที่ชอบได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ตักใส่ถ้วยค่ะ ค่ะ แค่นี้นะคะ แจ่วปลาร้าของเรานะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ สีสันน่าทานมากค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ